สวัสดีค่ะ และแล้วความรักกลางป่าเขียววนาลีก็กำลังงอกงาม ล่าสุดมีบททดสอบสุดหินให้กับเสือมืดกับวิชุดาได้ฝ่าฟันไปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ งานนี้พี่ป๋อได้ขึ้นแท่นเป็นฮีโร่ในดวงใจของน้องมิวเลยนะคะ
เป็นงานหนักของนางเอกน้องใหม่จริง ๆ ค่ะ นอกจากใช้ชีวิตลำเค็ญกลางป่าปะทะฝีปากต่อสู้กับความโหดของคุณพี่ตำรวจในคราบโจรอย่างพี่เสือมืดแล้ว ล่าสุดน้องมิวลักนารายังต้องเจอฉากวัดใจภัยของหญิงสาวกลางป่า เมื่อลูกน้องเสือสอนพี่จอนบราโววางฉวยโอกาสขโมยความสาวช่วงที่แอบมาล้างตัวริมลำธารสาวมิวต้องแสดงซีนอารมณ์ล้วนๆ ทั้งตกใจช็อกจนทำอะไรไม่ถูกขณะที่ฉากแอคชั่นสุดเท่อยู่ที่พระเอก Poh Natthawut ที่พุ่งมาแบบพระเอกพระเอกตัวจริง เพราะหนุ่มป๋ออินจัดขอซัดโจรก่อนช่วยผู้หญิงที่รัก ขนาดน้องมิวเห็นแล้วใจระทวยเอาจริง ๆ เลยล่ะค่ะ
ตัวเสือมืดเนี่ยฮะจะแสดงความปกป้อง
หวงหวง
นางเอกโดยไม่รู้ตัวก็เป็นซีนที่ซับซ้อนพอสมควรที่จะบอกอารมณ์ของเสือมืดทำให้ตัวตนเขาเข้าใจจริงๆว่าตัวเองอะเฮ้ยจริงๆเขาก็แอบชอบนางเอก
ก็แคร์วิชุดาเหมือนกันอะไรอย่างงี้
ใช่แล้ววิชิดาก็ได้เห็นด้วย
ใช่ก็ตกใจตกใจว่าเพราะว่าเราก็เข้าใจมาตลอดว่าเขาไม่ได้ชอบเราแล้วก็พอมาเห็นอย่างนี้ก็ แปลกใจปนดีใจนิดๆแต่ไม่ได้แสดงออกมาเนี่ยค่ะ
ธรรมดา เสือมืดแบบมีเสน่ห์ธรรมดา
ฝากฉากนี้ไว้ด้วยค่ะฉากนี้มัน